เมื่อราคคินาเป็นต้นเหตุเป็นตัวใหญ่ โตอันสำคัญแล้วย่อมจะฉุดลากจิตใจให้เกิดความโทสะความกริ้วความโกรธความอิจฉาพยาบาทขึ้นอย่างรวดเร็วและมีกำลังมากเนี่ย ถ้าธรรมชาตินี้ได้อ่อนตัวลงไปสิ่งทั้งหลายก็ย่อมอ่อนไปอ่อนไป <coughs> ความสุขก็ย่อมปรากฏขึ้นมา เฉพาะนักปฏิบัติแล้วความสงบนี้เป็นพื้นฐานอันสำคัญที่ควรจะได้จะถึงที่ควรจะได้เป็นสมบัติของเราผู้ปฏิบัติได้ทรงไว้ไม่มาก ก็พอประจักษ์ในหัวใจคือความสงบเย็นใจจากการบำเพ็ญภาวนา นี่เป็นหลักสำคัญมาก ในพระวาทที่ทรงสั่งสอนภิกษุบริษัทเน้นหนักลงในเรื่องศีลในสมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้นนี้มากต่อมาก